วันนี้ลุงจะมาพูดถึงกิจกรรม collab พิเศษก็คือ collab Blue Archive ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วอะเกมนี้ก็คือเกม World of Warships ซึ่ง collab รอบนี้ก็จริงๆลุงเพิ่งจะลงคลิป Blue Archive ไปนะและคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปที่ 3 แล้วแล้วก็กลับมาพร้อมกับกิจกรรมรอบนี้ที่โอ้โหบอกเลยว่าเรือมาแน่นๆและคลิปเกมนี้แต่ละคลิป20 นาทีทั้งนั้นและกิจกรรมรอบนี้ที่เป็น collab เนี่ยก็เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับฉะนั้นใครที่พลาดรอบแรกคุณไม่ต้องเสียใจโอกาสของคุณที่จะเป็นหัวแถวมาถึงแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลยครับเอาตัวกิจกรรม collab Blue Archive ตอนนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับรายละเอียดในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการกลับมาที่เป็นรอบที่ 2 แล้วแล้วก็มีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยพอใช้โค้ดพิเศษในกิจกรรม collab จาก Blue Archive คุณก็ได้รับของตามที่เห็นนี้เลยนะก็คือบัญชีคุณจะเป็นบัญชีพิเศษ 7 วันได้รับเงิน2,500,000 เหรียญได้เหรียญกระสาบแล้วก็อื่นๆตามที่คุณเห็นในจอเลยแล้วไม่ใช่แค่นี้นะถ้าเกิดว่ามีคนลงทะเบียนจนถึงกำหนดเนี่ยตัวเกมจะสุ่มผู้เล่นใหม่ 50 คนนะครับให้ได้รับรางวัลทั้งหมดตามจำนวนที่ปลดล็อกได้เช่น 1,000 ลงทะเบียนคุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าคุณจะได้อะไรถ้าสุ่มได้นะแล้วก็มีแจกโค้ดอีกครับก็คือโค้ดตามที่ขึ้นในจอเลยจริงๆคุณกดที่ลิงก์ description ก็ได้ครับหรือปักหมุดก็ได้ผม copy วางไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ copy ไปใส่ได้เลยและคุณก็แค่เข้าเล่นให้จบ1ครั้งก็สามารถเอารางวัลเพิ่มเติมไปได้อีกนะนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมในเกมที่ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าสามารถร่วมสนุกได้ก็จะเป็น quest ที่พอทำครบแล้วจะได้รับลายพรางถาวร Blue Archive ไปเลยฟรี1อันอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอาไปใส่เรือลำไหนก็ได้แต่มันจะล็อกกับเรือลำนั้นไปเลยนะฉะนั้นรอเรือสูงๆก่อนค่อยใช้ก็ได้คุณส่วนระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยก็คือ10 กรกฎาคมถึง 7 สิงหาคมนี้นะครับโอเคหมดเรื่องของฟรีแล้วครับมาดูเรื่องของเสียตังค์กันบ้างครับ collab แล้วให้ฟรีทุกอย่างไม่เสียตังค์เกมเจ๊งพอดีครับ collab ครั้งนี้จะมีของใหม่ไหมเสียตังค์กันประมาณ8อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือเรือใหม่4ลำที่คุยไปเมื่อกี้นี้และผู้การใหม่4คนครับแต่ในกาชาก็ยังคงมีเรือเก่ากับผู้การเก่าจาก collab ครั้งก่อนมาด้วยนะแต่ก่อนจะไปดูว่ามีอะไรบ้างมาดูก่อนครับว่ากาชามันอะไรยังไงบ้างสำหรับกาชาเนี่ยจะอยู่ในหมวดคลังแสงชื่อท่าเทียบขอพรครับโดยจะใช้เหรียญ Blue Archive ในการสุ่มส่วนเหรียญหาจากไหนหาได้จากการซื้อในเกมหรือจะใช้ทองก็คือเงินที่คุณเติมนั่นแหละครับซื้อเอาก็ได้เหมือนกันครับราคาก็ตามด้านล่างเลยแต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่ใช้โค้ดสมัครเข้าเนี่ยเขาแจกให้เลย300เหรียญครับโดย100เหรียญใช้สุ่มได้ทั้งหมด1ครั้งครับ10ครั้งใช้ 1,000 และการันตีไม่พ้นทุกเกมต้องมีคำว่าการันตีเพื่อเราดวงไม่ดีเรือจะได้ที่99ครั้งครับแต่ว่าทุกๆ6ครั้งก็จะมีรางวัลเสริมให้ด้วยก็คือจะเป็นผู้การเรือใหม่บวกกับผู้การเก่าจากรอบก่อนหรือลายพราง Blue Archive แบบถาวรส่วนคุณจะได้อะไรไม่มีใครรู้แล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำกันมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากสุ่มคุณบอกโอ้พี่ผมไม่ชอบกาชาบุขอการันตีได้ไหมมีเพื่อคนดวงซวยแบบลุงช่วงหลังๆในเกมจะมีชุดเรือพร้อมผู้การมาขายให้ราคาพิเศษเลยแต่ว่าพวกนี้มันจะเปิดเป็นรอบๆนะครับหมดแล้วก็คืออดรักใครชอบใครไวเลยวัยรุ่นส่วนตอนที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้เป็นของ 100 โลยูกะนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า commander ทั้ง 4 คนที่เข้ามาของ Blue Archive มีใครบ้าง โดยผู้การเหล่านี้ที่เข้ามาใหม่ประจำเรือเนี่ยจะมาใหม่ทั้งหมด 4 ลำ และก็สามารถโยกไปใส่เรือลำอื่นได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นเรือของชาติที่สาวๆเขาประจำอยู่ด้วยนะครับแล้วก็คุณไม่สามารถย้ายชาติได้นะครับและผู้การแต่ละคนก็จะมีเสียงพากย์เฉพาะคนได้ด้วยแถมถ้าเอาผู้การใส่เรือไปเล่นในด่านเนี่ยก็จะมีเพลง BGM เปลี่ยนเป็นเพลงของ Blue Archive ด้วยอย่างในตัวอย่าง gameplay ที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยจะมีผู้การ skill 10 แต้มเนื่องจาก ID ที่ลุงเล่นมันเป็น ID ทดลองแต้มผู้การน่ะก็จะมีให้เต็ม 21 แต่ถ้าคุณสุ่มได้หรือซื้อมาเนี่ยจะได้ผู้การที่มี skill 10 แต้มในตัวอย่างเลยลุงก็เลยใช้ skill แค่ 10 แต้มเล่นให้ดูนะเอาคนแรกก่อนเลยลูกสาวสุดน่ารักน้องอาโรน่ายังไงล่ะคือใครที่เคยแจกแฟ้มเซนเซรู้ทุกคนครับจะดีจะร้ายไม่ได้ขึ้นอยู่กับลายเซ็นอาโรน่าล้วนๆมาเป็นผู้การฝั่งญี่ปุ่นนะครับต่อไปคือเด็กแสบครับมากิผู้ให้กำเนิดตำนาน100 โลคือมาเป็นผู้การให้กับเรืออิตาลีนะครับรอบนี้คนที่3ก็คือวาคาโมะของดีครับผมบอกเลยวาคาโมะนี่ของดีครับเด็กแสบจอมทำลายล้างมาเป็นผู้การให้กับเรือฝั่งโซเวียตครับไม่แปลกใจเลยทำไมเป็นผู้การโซเวียตดูรูปเอาไม่พูดเยอะเจ็บคอและคนที่4คนสุดท้ายเจ้าของตำนาน100 ตันยูกะครับคือเป็นเลขาผู้ประจำกายของแม่แห่งคิโวทอสนะมาเป็นผู้การฝั่งฝรั่งเศสครับต่อไปมาคุยถึงเรือแต่ละลำกันบ้าง4ลำเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าเอ้ยทำอะไรยังไงได้บ้างเรือลำแรกครับเรือ BA Hovercraft คือเรือ Battleship เป็นเรือ tier 9ประเทศโซเวียตในเกมบอกไว้เลยว่าเรือลำนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Hovercraft ของวัคคาโมะแต่จริงๆแล้วเรือลำนี้เป็นเรือย้อมแมวขายครับแฮ่เพราะจริงเรือต้นแบบจริงๆคือ Vladivostok ครับเป็นเรือประจำบาน tier 8 ของโซเวียตแต่ BA Hovercraft อยู่ที่ tier 9 ส่วนสเปคเรือก็เหมือนกันกับเรือต้นแบบเลยครับที่จะแตกต่างก็จะอยู่ตรงที่เรือลำนี้อยู่ที่ tier 9 และมียุทธปัจจัยก็คือไอ้เรื่องการยิงต่อต้านอากาศยานมาให้เราเลยเวลากดใช้ก็จะยิงต่อต้านอากาศยานได้ดีขึ้นใช้สำหรับสอยพวกเครื่องบินต่อมาอุปกรณ์เสริมที่ใช้ก็จะตามที่ตัวเกมแนะนำมาเลยครับส่วนในช่อง 3 จะไปใส่หมุนป้อมปืนไวแทนลดกระจายกระสุนก็ได้อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเรือลำนี้ยิงไม่แม่นแต่ถ้าคนเล่นแม่นก็คือยิงแม่นครับส่วน skill ของผู้การจะเน้นที่การเอาตัวรอดเพราะจุดเด่นของเรือคือการที่เกราะมันหนาเลือดมันเยอะแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็แล่นเร็วคือเอาให้ตายยากไปเลยคุณแต่บอกเลยนะครับวงเลี้ยวโคตรกว้างตีวงสวิงวันนี้กวาดยาวไปถึงเกาะด้านหน้าและข้อเสียหลักๆของเรือก็คือระยะยิงมันสั้นกว่าเรือลำอื่นใน tier เดียวกันแบบสั้นคุณแถมการกระจายกระสุนก็ยังมากด้วยครับเวลาไปยิงไกลมันเลยไม่ค่อยดูมีประสิทธิภาพเท่าไหร่การเล่นก็เลยเน้นไปที่ระยะใกล้แทนเรือมันเลยแว้นแล้วก็อึดนะคือถ้าเรือมันแว้นมันอึดแถมมันยังยิงไกลได้ไม่ต้องฆ่ามันละ
この手応え、たまりません。
対空包囲、休息の時間です。ただし、警戒は続けてくださいね。この手応え。戦闘機発艦です。あなた様の前を塞ぐ小バエを蹴散らしなさい。戦闘機ですね。なしの余興ですね。敵戦艦を撃沈。ああ、あなた様の砲術のなんと甘美なこと。この手応え。敵戦艦の撃沈を確認。まだまだ沈め足りないです。私たちの勝利が目前です。愛情の前には。
ต่อไปคือเรืออุสแดชพิทินส์ครับ เป็นเรือลาดตระเวน tier 9 ของประเทศฝรั่งเศส เรือลำนี้เป็นเรือประจำตัวของไฮอาเซยุกะ ใช่ครับ เป็นเรือย่อแมวครับผม ลำต้นแบบของลำนี้จริง ๆ แล้วคือเรือลาดตระเวนเบรสครับ เป็นเรือในสายวิจัยของฝั่งฝรั่งเศส ที่จุดเด่นอยู่ที่ป้อมปืนหลักครับ จะอยู่ข้างหน้าเลย มีแค่ 2 ป้อม ซึ่งอยู่ข้างหน้าหมดเลยด้วยครับทำให้สไตล์การเล่นเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบโจรมุมตึกกับคุณที่เอาตัวเรือไปจอดใกล้ๆเกาะ แล้วก็หาส่วนยื่นๆออกมายิงเขาเพราะว่าเรือมันบางครับ ในเกมทั่วไปเนี่ยเจอส่วนมากถ้าด่านนั้นมันมีเกาะเยอะๆเนี่ยจะเจอเรือแบบนี้แหละ พอมาแต่หัวเรือยิง หรือไม่ก็หันหน้าตรงใส่ศัตรูแล้วยิงครับปืนหลักจะ reload อยู่ที่ 24 วินาทีเลยนะ แต่ว่าเรือในสายวิจัยเนี่ยมันจะมียุทธปัจจัยลดเวลาโหลดกระสุนอยู่ทำให้มันเอาตรงๆคือชุดใหญ่ไฟกระพริบได้ สามารถทำ damage ได้แบบสบายๆเลย แต่ว่าพอเป็นเรือ BA แล้วเนี่ยยุทธปัจจัยมันก็เปลี่ยนไปไงก็เลยเปลี่ยนจากลดเวลาโหลดกระสุนไปเป็น skill ที่กดใช้ ซึ่งใน skill กดใช้เนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ที่เรือ tier 10 หรือไม่ก็เรือดาวเลยครับเป็น tier ที่สูงกว่าเรือ tier 10 เข้าไปอีก และแต่ละลำก็จะมี skill กดใช้ที่แตกต่างกันไป โดยที่เรือลำนี้จะเป็น skill เสริมปืนรอง ที่เวลากดใช้แล้วจะทำให้ปืนรอง มันคือปืนที่เกมจะยิงให้เองกับคุณปืนรองนะโหลดเร็วขึ้นยิงแม่นขึ้นแล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้นการจะใช้ skill ได้ต้องทำเงื่อนไขของ skill ให้เสร็จก่อนนะครับโดย skill นี้จะกดใช้ได้ต่อเมื่อใช้ปืนหลักยิงโดนศัตรูครบตามจำนวนที่ skill กำหนดโดยนับเป็น stack นะพอเต็มแล้วก็กดใช้ได้แต่ถ้ายิงไม่โดนหรือไม่ยิงปืนหลักเลยไประยะเวลาหนึ่ง stack มันจะค่อยๆลดลงนะครับซึ่งการที่เรือลำนี้ได้ skill แบบนี้มาแทนยุทธปัจจัยเรื่องการโหลดกระสุนหลักมันก็เลยมีปัญหาอยู่ประมาณหนึ่งครับคือลำนี้มันมีปืนรองส่วนมากอยู่ข้างหลังไงทำให้ถ้าจะใช้ skill ได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยเรือลำนี้ต้องหันหลังหรือไม่ก็หันด้านข้างใส่ศัตรูซึ่ง การหันด้านข้างกับเรือไปอันตรายเพราะเรือมันบางมันคือจุดอ่อนของเรือนะทำให้ศัตรูมีโอกาสที่จะยิงสวนมาแล้วเราเจ็บหนักหรือว่าตุ๋ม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 ไปเลยแถมเรือลำนี้มีป้อมปืนหลักอยู่แค่ด้านหน้าทำให้เวลาที่เราหันหลังเรือปืนหลักของเราก็จะยิงไม่ได้อีก skill นี้จึงพูดตรงว่าหาโอกาสใช้งานค่อนข้างยากครับแต่มันมีข้อดีอยู่นะคือเวลาที่ศัตรูมันวิ่งเข้าใส่เราหวังจะสาดใส่เราเลยเนี่ยหรือวิ่งมาปาดยิงด้านข้างแหละเรือลำนี้จะมีโอกาสโต้ตอบได้ทันก่อนที่จะถึงระยะหวังผลชาวบ้านเขาพูดง่ายๆคือเน้นว่าถ้าโดนคนเข้าประชิดจะไม่ค่อยตุยเย่เท่าไหร่นะหรือไม่เราก็ใช้ความเร็วของเรือลำนี้วิ่งไปปาดแล้วก็ซัดเข้าแทนก็ได้ครับสไตล์การเล่นเปลี่ยนแปลงอย่างชุดใหญ่เพราะว่าผลจากการใช้ skill มันทำให้เราสามารถ burst damage ในระยะเผาขนได้ดีขึ้นอย่างมากนั่นเองพูดง่ายๆคือเปลี่ยนสไตล์การเล่นอย่างชัดเจนนั่นแหละส่วนเสริมของเรือลำนี้ก็ใส่ตามที่เกมแนะนำเลยก็ได้นะครับมันจะเน้นไปที่ปืนรองกับหมุนปืนหลักให้ไวเพื่อเอาไว้ใช้ในการวิ่งปาดหน้า burst นะแต่อย่าลืมคุณบางนะส่วน skill ผู้การเอาตัวรอดเถอะครับแล้วก็ทำ damage ปืนรองเป็นหลักสรุปเรือลำนี้เทียบกับสายวิจัยเป็นเรือที่เอาตัวรอดได้เก่งขึ้นแต่ความสามารถในการทำ damage ถือว่าลดลงครับแล้วก็ระยะถือว่าใกล้ขึ้นเพราะว่าเราต้องเข้าไประยะใกล้ขึ้นหน่อยไงแล้วก็จะไม่ได้ซุ่มยิงอยู่หลังเกาะเท่าไหร่และสำหรับมือใหม่บอกเลยครับต้องใช้เวลาปรับตัวทำความเข้าใจจังหวะเรือพอสมควรเลยไม่ใช่เรือที่แย่นะคุณแต่ว่ายุทธวิธีในการเล่นมันจะเปลี่ยนไป
エンジンブースト発動です。燃費が気になるけど。敵戦艦の確認、距離、戦力は全て計算済みです。敵巡洋艦撃沈。計算通りね。私たちが優勢です。勝率を100%に近づけましょう。敵巡洋艦を撃沈しました。計算通り、完璧。
今です。
ต่อไปคือเรือ BA Bina ก็เป็นเรือชนิด Battleship นะครับ เป็นเรือระดับ 8 สังกัดประเทศอิตาลี เป็นเรือประจำตัวของโคดูริมากิ อันนี้เป็นเรือใหม่แบบของใหม่จริงๆแล้วคุณ ที่ใช้กระสุน HE AP ไม่ใช่ SAP นะครับ อย่างที่เคยเป็นนะ เพราะว่าเป็นเรือนอกคอกแบบอย่างแท้ทรูเลยคุณ มาพร้อมกับปืนที่เล็กกว่าชาวบ้าน แต่ว่ามีควันความเร็วสูง และใช่ครับ ถ้ามีควันเร็วสูงเนี่ยหมายความว่าเป็นสายปะทะยังไงล่ะทำให้สามารถเปิดหมอกวิ่งยิงทะลวงแนวรับศัตรูได้แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ถือเป็นตัวป่วนขั้นสุดเลยครับ โดยที่เขาโครงเดิมของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวเวเนโตที่เป็นเรือ tier เดียวกัน แต่จะแตกต่างกันก็ตรงป้อมปืนจะเป็นป้อมละ 2 กระบอกแทนที่จะเป็น 3 กระบอกตามสายวิจัยทั่วไป ส่วนที่เด็ดประจำชาติอย่างหมอกความเร็วสูงที่คุณสามารถใช้ได้ในตอนที่เรือวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยจะไม่เหมือนหมอกทั่วไปนะครับที่เรือจะหลุดจากการคลุมของหมอกเมื่อคุณเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แต่ว่าพอมันไม่หลุดแล้วมันก็เลยต้องแลกกับการที่หมอกมันสั้นนะและก็จอดแช่ในหมอกแล้วยิงฟาร์ม damage ไม่ได้เหมือนหมอกทั่วๆไปด้วยนะฉะนั้นส่วนเสริมที่เลือกมาใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นส่วนเสริมทั่วไปที่จะเน้นไปที่ความสามารถรอบด้าน เพราะว่าตำแหน่งเรือมักจะอยู่หน้าสุดในแนวปะทะทำให้การเอาตัวรอดโคตรสำคัญ ส่วน skill ผู้การก็จะเน้นไปที่ปืนรองกับการเอาตัวรอดเป็นหลัก ด้วยความที่เรือลำนี้มีโอกาสเข้าระยะประชิดเรือลำอื่นๆ มากมากมากเลย เพราะว่าตำแหน่งการเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรือที่แนวทางการเล่นชัดเจนมากครับ แต่มันไม่ได้หวือหวาแล้วก็เป็นเรือที่เล่นง่ายนะ ข้อเสียก็คือมันจะแย่หน่อยตรงที่มันไม่มีกระสุน SAP ทำให้ damage มันไม่ค่อยคงที่ แต่ก็แลกมากับการเอาตัวรอดที่ก็ถือว่าดีขึ้นแหละคุณ ถ้าเทียบกับการที่คุณมาจากสายวิจัยเล็กน้อยนะ อย่างในตัวอย่างเนี่ยจะให้ดูว่าการใช้งานหมอกในการเจาะแนวรับศัตรูเนี่ยทำยังไง ถึงจะสามารถปั่นป่วนได้แบบแน่นๆตึงๆอย่างนี้เลย
敵駆逐艦撃沈。ドカーン。煙幕の展開完了。グラフィティよ。プレゼント。艦もダウン。敵巡洋艦の撃沈を確認。プレゼント。プレゼント。私たちが勝ってるみたいだよ。このまま前進だ。芸術的な攻撃だな。
ต่อไปคือเรือ BA Arona Whale อันนี้จะเป็นเรือดำน้ำ tier 10 ของประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเป็นการตลาดที่โหดมากครับ ที่คุณเอาตัวละครสุดน่ารัก และก็ทำเรือมาน่ารักขนาดนี้ เพราะว่าเป็นเรือของน้องอโรนาครับ มาผูกกับเรือที่ทุกคนที่เล่นเกมนี้มาจะรู้ว่าแม่งคือเรือหัวร้อนครับ คือใช้คำว่ามันไม่เหมาะเลยกับ character ของอโรนาและมือใหม่ครับ คือกำลังเชิญชวนมือใหม่มาเล่นใช่ไหมแต่เรือนี่ยังโหด เพราะว่าเรือเนี้ย require ฝีมือผู้เล่นค่อนข้างเยอะ ไม่งั้นคุณรีดประสิทธิภาพของเรือลำนี้ออกมาได้แบบไม่เต็มที่แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นเรือดำน้ำคือเรือดำน้ำมันเล่นยากอยู่แล้วคุณ สภาพถ้าคุณเล่นไม่เก่งแม่งคือ all in or nothing อะแถมเอามาผนวกกับเรือญี่ปุ่นที่เทคโนโลยีใช้คำว่าในเกมมันนะคุณล้าหลังกว่าชาติอื่นๆอยู่เสมอเลยเลยทำให้เรือลำนี้กลายเป็นเรือที่ใช้คำว่าเป็นสนามอารมณ์ของเรืออื่นๆได้เลยนะในสนามรบเพราะว่าปกติเรือดำน้ำมักจะเป็นเหยื่อของเรือทุกลำอยู่แล้วถ้าเขาหาตัวคุณเจอนะและพอเป็นเรือดำน้ำลำนี้หนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าเรื่องเดิมที่มันยากอยู่แล้วยากขึ้นไปอีกเรื่องนั้นก็คือระยะตรวจจับเพราะว่าระยะตรวจจับมันอยู่ที่ 7.1 กิโลเมตรเทียบกับเรือดำน้ำชาติอื่นๆแล้วเนี่ยมันมากกว่าไงคุณเท่ากับว่าเขาเจอคุณได้ง่ายขึ้นนะโอเคเลือดมันเยอะขึ้นแล้วกันแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นถึงแม้ไอ้เลือดที่เพิ่มมามันจะเยอะกว่าเรือพิฆาตบางลำนะมันก็ได้แค่ยื้อความตายแค่เล็กน้อยอะคุณเพราะว่าสุดท้ายเรือดำน้ำมันไม่มีเกาะเพราะว่าตัวเรือมันถูกออกแบบมาให้สู้กับแรงดันน้ำใช่ไหมมันก็เลยไม่ค่อย work ครับด้วยตัวเรือดำน้ำเองธรรมชาติเนาะจะเติมน้ำมันผ่านเกาะรอบตัวเรืออยู่แล้วทำให้เวลาถูกยิงเกาะภายนอกเสียหายปุ๊บน้ำมันรั่วเลยมึงแถมก็มีโอกาสไฟไหม้มากเพราะว่าถังอ่ะมันคุมเรือทั้งลำไงคุณโดนยิงจังๆก็คือเรือรั่วครับพอเรือรั่วมีปัญหานะครับเพราะว่า 60% ของเรือมันอยู่ในน้ำไงก็เลยมีโอกาสที่น้ำท่วมบ่อยไฟไหม้บ่อยฉะนั้นเรือลำนี้ถึงจะมีเลือดเยอะแต่มันไม่ได้เป็นเรือที่แทงได้คุณและลักษณะโดยพื้นฐานของเรือดำน้ำเวลาเอามาเล่นเนี่ยเราจะเล่นแบบลอบเล่นเอาเข้าพื้นที่ไปปล่อยตอร์ปิโดเป็นอาวุธหลักแต่อโลนาเวลมันลอบเล่นได้ยากกว่าชาวบ้านเพราะระยะตรวจจับที่คุยกันไปเมื่อกี้นี้แหละและระยะเนี้ยคุณอาจจะดูมันก็แค่นิดหน่อยหรือเปล่าพี่ฮะเมื่อคุณเอาไปเทียบกับเรือพิฆาตบางลำแม่งเยอะกว่าอีกคุณเลยทำให้เรือเนี้ยมีโอกาสที่จะโดนเรือพิฆาตเห็นก่อนและก็อาจจะโดนเขาซัดก่อนที่เราจะเข้าไปซัดเขาได้นะถือเป็นข้อเสียรุนแรงเลยนะเพราะว่าถ้าเราเล่นเรือดำน้ำของชาติอื่นๆเนี่ยมักจะไปแอบอยู่แนวหน้าเป็นหูเป็นตาเพื่อนแล้วก็ยิงตอร์ปิโดใส่ถ้าอยู่ในระยะเนาะแต่กลับกันถ้าเป็นเรือลำนี้คุณต้องให้คนอื่นสเกลให้คุณครับชี้เป้าให้คุณแล้วคุณก็ต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนด้วยใช้คำว่าเพื่อนต้องช่วยคุณอย่างมากและคุณต้องเป็นคนที่เก่งมากแบบเพื่อนฝากความหวังได้มันฉายเดี่ยวลำบากคุณและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรือตัวเนี้ยเวลาการดำน้ำน้อยครับเมื่อเทียบกับเรืออื่นๆคือปกติเรืออื่นดำได้2นาทีกว่าๆเรือเนี้ย1 1 นาทีกับอีกครึ่งหนึ่งคุณน้อยกว่าเยอะไอการดำน้ำยาวเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับเรืออย่างหนักหน่วงเลยนะเพราะว่าต่อให้คุณจะไปใส่พวกยุทธปัจจัยมาช่วยมันก็ยังไม่พอคุณความเร็วใต้น้ำพีคกว่าเดิมอีกช้ากว่าชาวบ้านโอเคแต่ความเร็วผิวน้ำจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ด้วยความที่ความเร็วใต้น้ำมันน้อยมันหนีเรือลำอื่นลำบากครับฟังมาขนาดนี้คงรู้สึกว่าอ้าวพี่เรือมันไม่ work ขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆแล้วมัน work ครับแค่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ล่าพวกเรือใหญ่แทนครับเพราะความสามารถในการต่อต้านเรือดำน้ำด้วยกันเนี่ยไม่ไหวคุณอาการไม่ดีระยะโซน่ามันอยู่ที่8 กิโลเมตรไงทำให้พวกการล็อกเป้าเรือดำน้ำที่อยู่ใต้น้ำและยิงตอร์ปิโดใส่เหมือนเดิมๆที่เราเล่นๆกันเนี่ยไม่ work ครับจะโดนเขาสวนเอาแล้วสวนมาโอกาสหลบได้ก็ไม่ดีครับเพราะว่าความเร็วใต้น้ำมันช้านะแต่กลับกันเลยนะถ้าเกิดว่าเอาไปซัดกับเรือขนาดใหญ่เพราะว่าระยะตอร์ปิโดไกล15 กิโลเมตรคุณไกลกว่าเรือดำน้ำทุกลำแล้ว damage ต่อนัดเนี่ยแรงมาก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 เมื่อเทียบกับเรืออื่นทำให้เรือใหญ่โดนยิงแค่ไม่กี่ลูกร่วงไปเลยครับแล้วเวลาโหลดเนี่ยก็สั้นมากอ้าวพี่มันยิงแรงอยู่แล้วเรือมันก็จมแล้วเอาเวลาโหลดไปทำไมสำคัญมากคุณถ้าเราให้เพื่อน scout ไว้เรือลำไหนเลือดมันเหลือประมาณหนึ่งคุณสามารถไปตามเก็บไอเรือลำพวกนั้นได้ครับเพราะว่าระยะเวลา reload ตอร์ปิโดคุณเร็วส่วนเรื่องปืนหลักเนี่ยก็มีให้ใช้พร้อมยุทธปัจจัยลดเวลาโหลดกระสุนทำให้เวลาไปยิงพวกเก็บเรือใกล้ๆที่คุยกันไปเมื่อกี้แหละก็มีโอกาสใช้งานแล้วก็เก็บเรือที่แบบเขาเรียกว่าเรือเก็บตกนะคุณทำให้ดีขึ้นมากพอสมควรเลยฉะนั้นส่วนเสริมของเรือลำนี้ก็มักจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพของตอร์ปิโดและก็การซ่อมแซมครับเพราะว่าต้องเอาตัวรอดส่วน skill เนี่ยเน้นไปที่ตอเป็นหลักเลยครับเพื่อให้ตอมันมีประสิทธิภาพสูงสุดก็จะมีเทคนิคเรื่องของการเลี่ยงการปะทะกับพวกเรือเล็กๆและก็การกะระยะยิงตอร์ปิโดคุณก็ถือว่าเป็นแนวทางคร่าวๆให้แล้วกันนะครับแต่เตือนเลยนะเรือลำนี้เล่นกับเพื่อนจะดีที่สุดครับไม่เล่นกับเพื่อนเล่นยากจัด
アロナトルピード命中です。アロナトルピード命中です。
จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปในรอบนี้บอกเลยว่าแน่นๆบึ้ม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 คือลือคุณชอบลำไหนกันก็ลำนั้นแหละครับแต่ว่าวาคาโมะครับใช่ครับวาคาโมะและอย่าลืมกรอกโค้ดกันให้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ที่ description ใส่ไว้ให้แล้วแล้วก็ปักหมุดที่คอมเมนต์ไว้ให้แล้วด้วยนะครับและอย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะเยอะเพราะว่ายิ่งลงเยอะยิ่งปลดล็อกของรางวัลมากขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมสุ่มผู้โชคดีอีก50คนแยกด้วยนะสุดท้ายเลยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ